สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า SOLAR Proud 125 รถครอบครัวรุ่นใหม่สไตล์โมเดิร์นที่ครั้งนี้นักเลงมอเตอร์ไซค์จะรับหน้าที่อาสามารีวิวและแนะนำให้รู้จักกันว่าจุดเด่นตัวรถมีอะไรที่หลายคนยังไม่รู้ และ feeling การขับขี่ฟังก์ชันการใช้งานมันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
สำหรับ SOLAR Proud 125 รถครอบครัวสไตล์โมเดิร์นที่มาพร้อมความน่ารักความโดดเด่นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานแบบครบเครื่อง นักเลงมอไซค์พาชมกันที่ดีไซน์รอบคันกันก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Built-in ที่ติดตั้งมาไม่เกะกะสายตาเลย ส่วนด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับไฟท้ายและไฟเลี้ยว LED เช่นเดียวกัน เรียกว่าส่องสว่างชัดเจนมากๆจริงๆ ในส่วนของตัวเรือนไมล์ครับหน้าจอตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษ นอกเหนือจากการแสดงข้อมูลแบบครบถ้วนแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนเกียร์ครับตำแหน่งของเกียร์ 1 2 3 4 ไฟแสดงผลที่หน้าจอเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปด้วย ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆ ที่ทางโซล่าใส่มาให้เจ้ารถ SOLAR Proud 125 คันนี้ด้วย และในเรื่องของความสะดวกสบายครับ SOLAR Proud 125 ก็มีมาให้ใช้แบบสบายๆ ในส่วนของตัวด้านหน้าครับจะมีช่องเก็บของอเนกประสงค์ เป็นช่องใส่ของชิ้นเล็กๆ สามารถใส่พวกสมาร์ทโฟน หรือใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้ เบาะนั่งตอนยาวครับเป็นเบาะนั่งตอนเดียว ทั้งคนขี่และคนซ้อนจะนั่งอยู่ในระดับเดียวกัน ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งนุ่มแล้วก็นั่งขับขี่ได้แบบสบายๆ และแน่นอนครับด้วยความเป็นรถครอบครัวนะครับความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับมีการติดตั้งสวิตช์ไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย ก็เรียกว่าปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจได้เมื่อเราจำเป็นต้องจอดรถในข้างทาง หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินจริง ๆ และนอกเหนือจากความโมเดิร์นที่ SOLAR Proud 125 มีให้นะครับ บอกเลยว่าขุมกำลังเครื่องยนต์ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันสำหรับ SOLAR Proud 125 ครับมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ 125 cc 1 ลูกสูบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ มาพร้อมกับระบบสตาร์ทมือ Electric Start และที่สำคัญครับ ยังมีตัว Kick Start หรือว่าระบบสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 3.5 ลิตร ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดขับขี่ทางไกลก็ได้นะครับ เพราะตัวผมเองเคยลองขับขี่ไปจังหวัดเชียงใหม่มาแล้วนะครับ แบบรวดเดียวจบนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับค่อนข้างเบาจะอยู่ที่ 93 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เท่ากับว่าผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับ คุณแม่บ้าน หรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้สบายๆ แบบไม่ต้องกังวลว่าตัวรถมันจะหนักหรือเปล่า และจากที่ได้ลองมานะครับสำหรับ Solar Proud 125 นะครับตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 4 สปีด สามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จากการที่ผมได้ทดลองขับขี่มาแล้วนะครับมันสามารถทำความเร็วสูงสุดจริงๆได้ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวถัดมาดูที่ช่วงล่างและระบบหยุดความเร็วกันบ้างนะครับ ช่วงล่างของตัว Solar Proud 125 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับช็อคอัพหน้าคู่ Telescopic ครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นช็อคอัพหลังแบบสปริงคู่ coil spring ก็ถือว่าเป็นระบบช่วงล่างที่สามารถซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในเมือง ระบบหยุดความเร็วนะครับ ด้านหน้าให้มาเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวนะครับ จับด้วยลูกสูบคู่ ส่วนด้านหลังนะครับยังคงใช้เป็นแบบดรัมเบรกก็ถือว่าสามารถหยุดความเร็วได้ดี เพราะว่าตัวรถเนี่ยน้ำหนักเบาแล้วก็ความเร็วไม่ได้สูงมาก ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับตัวล้อนะครับแอบใส่ความเป็นสปอร์ตเข้าไปนิดหน่อยนะครับด้วยล้อแม็ก 5 ก้านขอบ 17 นิ้ว ยางหน้าครับจะเป็นไซส์ 2.25 ขอบ 17 ส่วนยางหลังนะครับจะเป็นไซส์ 2.50 ขอบ 17 สำหรับ feeling การขับขี่ของ Solar Proud 125 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่ใส่ความเป็นโมเดิร์นเข้ามาให้ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ จุดต่างๆ ที่แอบใส่ลูกเล่นเข้ามาให้ทำให้รถครอบครัวตัวนี้นะครับขับขี่แล้วรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ อย่างเช่นตัวจอเรือนไมล์นะครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามตำแหน่งเกียร์ หรือว่าช่องเก็บของด้านหน้าที่สามารถใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นจุดเด่น แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆที่ Solar Proud 125 ใส่มาให้และในส่วนของขุมกำลังเครื่องยนต์ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมค่อนข้างชอบเลยสำหรับระบบการจ่ายน้ำมันแบบคาร์บูเรเตอร์ที่สามารถจ่ายน้ำมันและทำให้เจ้า Solar Proud 125 เนี่ยทำความเร็วได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับผมบอกเลยว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง ส่วนจุดต่างๆครับดีไซน์ตัวรถออกแบบมาให้เป็นรถครอบครัวที่ใครๆก็ขี่ได้น้ำหนักตัวรถค่อนข้างเบา 93 กิโลกรัมความสูงเบาะที่ไม่มากคนขี่ก็สบายคนซ้อนก็สบายแถมช่วงล่างเนี่ยยังนุ่มนวลอีกต่างหากถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ของคนใช้งานในเมืองเลยจริงๆสำหรับ Solar Proud 125 นะครับจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีเลยเริ่มต้นด้วยสีดำครับสีเทาสีน้ำเงินสีแดงและสีขาวเรียกว่าสวยทุกสีเลยจริงๆและนอกจากนี้ครับรถในแบรนด์ของ Solar เนี่ยไม่ได้มีแค่ Solar Proud 125 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับยังมีรถรุ่นอื่นอย่างเช่น Solar Groove Urban Solar Groove Cross และ Solar Groove Cross Camp เรียกว่าเป็นโมเดิร์นคลาสสิกสายลุยหรือว่าสาย city ขับขี่ใช้งานในเมืองได้แบบน่ารักน่ารักและก็เท่ๆเลยนะครับ
และนี่ครับคือทั้งหมดของ Solar Proud 125 รถครอบครัวที่ต้องบอกเลยว่าน่าขับขี่มากๆ คล่องตัวมากๆจริงๆ ราคาค่าตัวของ Solar Proud 125 จะอยู่ที่ 42,900 บาท ใครที่สนใจนะครับ ชมตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับรถแบรนด์ Solar นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่รถครอบครัวเท่านั้น ยังมีรถสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Solar Groove Urban Solar Groove Cross และ Solar Groove Cross Camp ใครชอบแนวไหนก็อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารและตัวรถได้ที่ Facebook Fanpage Solar Thailand ครั้งนี้นักเลงมอไซค์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ